สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ก็ต้องมาเซตเสียงอีกแล้วนะฮะเพราะมีอีก 2-3 งานรออยู่นะ อันนี้ก็เอาทีแรกก็จะเปลี่ยนกีตาร์มานะ พอดีมันเปลี่ยนคอมาใหม่ก็เลยต้องมาเซตเสียงเซตอะไรกับเอฟเฟกต์ใหม่ วันนี้คือมี อันหนึ่งก็คือที่เราเจอนะครับ แอมนะครับเรื่องของแอม เวลาเราเล่นเราใช้แอมเนี่ยนะเล่นในห้อง เล่นในที่ปิดกับเล่นในที่เปิดไม่เหมือนกันนะ เพราะว่าจะสังเกตว่าเวลาแอมสำหรับงาน เวทีใหญ่ๆเนี่ยเขาจะใช้แอมที่ค่อนข้างมีมวลเสียงอิ่ม นะครับคำว่ามวลเสียงอิ่มนี่ก็คือลักษณะเป็นแอมหลอดนะ ถ้าแอมทรานซิสเตอร์เวลาใครที่ขึ้นเวทีบ่อยๆนะ หรือแอม valve stage อะไรเงี้ย เอาไปใช้ สด บนเวทีเนี่ยคุณจะรู้ข้อจำกัดข้อด้อยของมันเลย คือความอิ่มของมวลเสียงที่ ออกมาบนในที่โล่งเนี่ยอย่างเป็นเวทีสูงสัก2 เมตร 3 เมตรเนี่ยนะแล้วก็ต้องพุ่งออกไปในอากาศเนี่ยนะ มวลเสียงที่มีความแห้งเนี่ย มันจะมีเขาเรียกอะไร ทำให้หูเรารู้สึกแบบมันเพี้ยนแล้วก็หงุดหงิดกับ sound ที่ได้ออกมาจริงๆนะฮะ ใครที่ไม่เคยมีประสบการณ์อย่างนั้นเนี่ยก็จะไม่เข้าใจแต่สำหรับคนที่เคยเล่นแล้วมีประสบการณ์เนี่ยจะรู้เลยว่า แอมที่ใช้สำหรับเล่น ไลฟ์หรือเล่นคอนเสิร์ต ในที่โล่งจริงๆเนี่ยมันต้องเป็นแอมที่มีมวลเสียงที่ค่อนข้างอิ่มนะครับมวลเสียงที่ค่อนข้างเต็มแล้วก็มีความอิ่มในตัวฮะมันจะไม่เป็นเสียง stage solid state ที่แห้งๆแล้วพุ่งออกไป เมื่อเอาไปใช้บนเวทีสดๆเนี่ยพวกนี้มันจะรู้เลยว่ามวลเสียงมันแผดออกมาได้ไม่เกิน2 เมตรเท่านั้นเองจากหน้าตู้ถ้าเป็นพวก valve stage อะไรเงี้ยนะฮะ หรือ solid state เนี่ย เขาถึงได้นิยมใช้แอมที่มันเป็นแอมหลอดเนี่ยแต่ปัญหาอยู่ว่า เราอย่างเราเนี่ยบางเวทีโอ้โหได้แอม นะ VIP ก็บุญถมถืดแล้วอะไรเงี้ยนะฮะ <laughs> โอ้โหเสียงออกมาแบบแห้งแก๊กเลยปรับเอฟเฟกต์ไปเสียบนี่แบบมันใช่ไหมเนี่ย นะครับเพราะฉะนั้นไอ้ตรงเนี้ยผมมีเรื่องที่จะพูดให้ฟังแล้วก็มีวิธีแก้ไขด้วยการใช้เจ้าตัวนี้นะครับ เราใช้เจ้าตัวนี้ปรับ preamp ให้เสียงมันอิ่มอ้วนไว้เลยนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาลองมาดูกันนะครับผมปรับไว้1 2 3 4 5นะ6 7ผมไม่ยุ่งมันเพราะมันเป็นภาคของ high gain ที่ค่อนข้างที่จะรุนแรง แล้วก็เสียงแตกมันก็ใกล้ๆกันหมดนะใกล้เคียงกันหมดก็มีที่โดดเด่นมาคือ แบงค์ที่1แบงค์ที่2นะครับกับแบงค์ที่4นะที่ค่อนข้างโดดเด่นนะฮะคือ character ชัดเจนแบงค์1เนี่ย นะเป็นเสียงแบบ Fender แบงค์2นี่เป็นเสียงแบบ Vox AC30 นะแบงค์4เนี่ยเป็นเสียงแบบ Marshall นะครับ ซึ่งผมจะปรับแล้วก็เลือกใช้เสียง clean และเสียงแตกของมัน นะครับ พ่วงกับเจ้าเอฟเฟกต์ตัวนี้ เพื่อแก้ปัญหาความอิ่มของมวลเสียงที่พูดไว้นะฮะเพราะฉะนั้นถ้า เรา ไม่แก้ไข ตรงนี้ไว้ก่อนเบื้องต้นจากการใช้อุปกรณ์ของเรานะฮะเราก็จะรู้สึกว่า เล่นไปเล่นมามันต้องก้มปรับอยู่เรื่อยแล้วมันก็เสียบุคลิกของความเป็นมืออาชีพนะฮะ ว่าเฮ้ยเดี๋ยวก้มปรับอีกแล้วเดี๋ยวก้มไปแล้วมันไม่ใช่ซ้อมอยู่ในห้องซ้อมนะเว้ยอะไรเงี้ยอันนี้มันเล่นสดคนก็จับจ้องมองเราอยู่นะครับ โอเคนะฮะเดี๋ยวผมจะตั้งกล้องไว้ตรงนี้ น่าจะเห็นนะผมขอเช็คกล้องแป๊บ แก้วบังนะ โอเคน่าจะเห็นนะฮะอันนี้เอฟเฟกต์ตัวที่อยู่นี่โอเค ขอปรับพัดลมแป๊บนึงต้องย้ายมานั่งมุมนี้ นะครับ อ้าวเปิดแอม ไม่ติดซะงั้น ปลั๊กรวมนะติดแล้ว ก็ดูตรงนี้นะฮะการทำงานตรงนี้ ผมปิด บายพาสเลยทุกอย่างนะ นี่เสียงจากตู้แอมฮะ เห็นไหมฮะ มันเสียงถึงแม้จะเป็นแอมอย่างดีนะครับ แต่เสียงที่ได้ออกมานั้นก็ยังมีความแห้งค่อนข้างสูงนะฮะ ฟังออกนะ นะครับ นี่คือบายพาสนี่จากตู้แอมนะฮะ นะครับ ปรับ ความอิ่มของมวลตู้แอมจากเสียงตู้แอมด้วย เจ้าตัวนี้ นะครับมีสองแนวทางให้เลือกก็คือ ผมตั้งไว้ตัวที่1เนี่ยเป็น Fender นะแบบ Blue Junior ตัวที่2เนี่ยเป็น AC30 นะแล้วก็ตัวที่3เนี่ยเป็นของ Two Rock นะครับตัวที่4เนี่ยเป็น Marshall ตัวที่5เนี่ยเป็น Fishman นะครับผมใช้แค่1 3 4 5เท่านั้นแหละฮะเพราะ character มันชัดเจนนะฮะเรามาฟังเสียงก่อนในการปรับมวลนะฮะอันนี้ไม่ใช้นะครับ เอาละตู้แอมเปล่าๆนะครับ ปิดก่อน นะครับปิกอัพตัวบน ตัวกลาง ตัวล่าง ทุกอย่างสุดนะฮะโทนสุด เมื่อผมปรับมวลของเสียงให้มี ความเป็น เอาละนี่ได้แล้วนะเพราะผมปรับไปแล้วนะ แบบ Fender นะครับ ตัวที่2เป็นแบบ AC30 หลังจากอยากได้ character ก็มาปรับที่ตัวกีตาร์ ไม่ใช้ฟังดูนะฮะ นะ ถ้าบอกว่า volume มันไม่เท่ากัน ผมปรับให้มันเท่ากันก่อน กลับมาตัวที่หนึ่งนะฮะ ประมาณนี้นะฮะโอเค save ก่อน เอาละใช้ว่าเสียง clean นะครับ เนี่ยตัวแบบ Fender ไม่ใช้ ไหมความแตกต่างของการใช้ selector เนี่ยจะเห็นชัดเจนเลยใช้ นะ เหตุผลเพราะอะไร เหตุผลเพราะว่าตัวแอมเนี่ยเวลาเล่นในที่โล่งเนี่ยนะครับ มันจะมีการสูญเสีย character ของเสียงบางอย่างเมื่อ ไกลออกไปกำลังวัตต์ ไม่แรงพอหรือเป็นลักษณะแบบ เสียงแห้งๆที่มาจาก solid state นะฮะ หลายคนไม่เคยคิดไม่เคยพูดเรื่องพวกนี้นะฮะแต่ผมเอามาพูดให้ฟังเพราะว่าเวลาเราใช้งานจริงๆเนี่ยในห้องนั่งอยู่ในห้องมันฟังไม่ออกนะว่าเสียงมันแคบๆแล้วก็มันสะท้อนห้องผนังห้องบ้างอะไรบ้าง ทำให้มวลมันแน่นหูไปหมดนะแต่ถ้ามาที่โล่งแล้วให้ดอกลำโพงมันพุ่งออกมาเป็นลำเป็นกรวยออกมาอย่างนี้นะฮะ มันจะมีกำลังที่อยู่ระยะการส่งเสียงมันออกมาแล้วก็หายไป มันจึงทำให้หูเรารับรู้สภาพความถี่ย่านความถี่และความเข้มของมวลเสียงที่เวฟที่ออกมาเนี่ย มันจางแล้วมันแห้งๆจืดๆนะครับ เอ้า เราไม่ใช้นะครับ ไม่ใช้นะใช้ ไม่ใช้ต้องอันนี้สิ เห็นไหม character มันออกมาชัดเจน เห็นไหมครับ วันนี้เราจะมาบอกถึงการใช้งานตัวนี้นะครับเสียงที่2เป็น AC30 นะฮะ อยู่ที่ gain และทีนี้คุณจะปรับให้ character มันออกมายังไง นะ นะครับอ้าว save ไว้ ไหมไม่ใช้ ใช้ เสียงที่3ไม่ใช้ มันก็จะได้เสียงเดิมนะฮะพอใช้ ไม่ใช้ เห็นไหมเหมือนมันแห้งๆหายๆไปนะฮะ เอ้า มาตัวที่4เป็นของ Marshall เสียงที่5 Fishman นะฮะ จริงๆเสียง clean มัน ของเสียง3เนี่ยคือของ Two Rock กับเสียง Fishman เนี่ยมันก็ออกใกล้เคียงกันแต่มีเสียง1เสียง2กับเสียง4นะที่ character เขาโดดเด่นเนี่ยฟังแยกมาให้เป็น preamp ชัดเจนที่ เมื่อเอามาปรับสภาพตู้แอมนะครับทำให้เรารู้สึกเล่นแล้วมัน feel มันได้นะฮะ เสียงนี้พอกลับมาเป็น Fender นะครับ อ้าว เห็นไหมเขามีความใส ที่เป็น character ชัดเจนเลย กิ๊กนะฮะ ไอ้แบบนี้แหละเมื่อสภาพเสียงถูกปรับเรียบร้อยแล้วปุ๊บส่งเข้าเอฟเฟกต์นะครับผมให้ฟังเอฟเฟกต์เสียงนี้เลย เห็นไหมครับ ถ้าไม่ใช้ preamp เป็นเอฟเฟกต์ตัวเดียว นะเสียงมัน character มันหุบนะครับมันไม่มีความเคลียร์ นะ อันนี้ตั้งจากเอฟเฟกต์ฮะ การปรับ EQ ของเอฟเฟกต์มันก็จะให้ความถี่ย่านความถี่ที่ ได้เท่านี้นะฮะ มากไปบางทีก็มีเสียงจีจากย่านความแหลมที่ไม่ออกแต่มีจีออกมาแทนนะเป็นงั้นไปซะนะพอใช้ตัวนี้ปรับ Fender ไม่ใช้ ปิกอัพผสมนะฮะลองปิกอัพตัวกลางตัวเดียว ไม่ใช้ใช้ เห็นไหม character มันออกมาชัดเจน นะครับถ้าผมเล่นเสียงแตกนะครับ แตกแบบ Blue Junior นะอาจจะดังไปเดี๋ยวลดลงหน่อย ให้ประมาณนี้แล้วกัน นะครับ ผสมกับเอฟเฟกต์ตัวนี้ไม่ใช้เอฟเฟกต์เลย นะครับ แตกแบบ Fender ใช้ผสมกับเอฟเฟกต์ตัวเมื่อกี้ ก็สามารถโซโล่เพลงที่ออกหวานๆได้แล้วนะฮะ อ้าวมาดูเสียงแตกอีกตัวหนึ่งของ Vox ที่ผมตั้งไว้นะครับ ไม่ใช้นะครับ อันนี้ใช้ preamp นะฮะคือผมเปิด preamp ไว้ด้วย พอเป็นเสียง Vox แตก นะครับ ซึ่งก็คงจะประมาณนี้นะฮะ ที่ทำไว้นะฮะ Marshall มันจะดังไป ผมก็จะไม่เร่งไว้เยอะนะ เพราะว่าพวกนี้จะใช้เป็นแค่เป็น pre boost เข้าไปเท่านั้นนะครับ จะไม่ใช้เสียงแตกจากตัวมันเลย เป็นเสียง 4 เสียง 5 Fishman นี่เสียงแตกนะ ให้เป็น crunch นิดๆนะ แต่ถ้าเป็นเสียง 7 เนี่ย เป็นเสียง 5150 เนี่ย เขาจะแตกเลยนะ อ้าว ไปไหนแล้ว เอฟเฟกต์งองแงแล้วเนี่ย แป๊บหนึ่งนะครับ เรา reset ไฟมันใหม่ กดมันมากๆ มันก็จะงงนะ มาแล้ว มันก็จะจี่นะฮะ เพราะมันแรง นี่ใช้ร่วมกับเอฟเฟกต์นะฮะ มันเป็น single coil นะฮะ นี่เสียงแบบ 5150 ผมจะไม่ค่อยใช้เสียงแตกแบบนี้นะครับ ตรงๆวิ่งเข้าไปแล้วใช้งาน ผมจะนิยมทำแบบนี้ปรับสภาพตู้แอมป์ก่อน ถ้าเราต้องการจะใช้กับเสียงแตกจริงๆ อันนี้จากตู้แอมป์และผมก็ยังเปิด preamp ไว้ด้วย แค่เพียงกด boost นะครับ นี่เสียงแตกจากเอฟเฟกต์นะ จากเจ้า Storm Lab ตัวนี้ แค่เพียงกด boost จาก Blue Junior ที่เป็นเสียง Fender ไว้ให้มันเป็นภาคไว้ นะ ไม่ใช้ ไม่ใช้ ก็จะไม่มี character ของความเป็นเสียงพุ่งๆแบบ Fender ตู้แอม Fender ออกมา ถ้าเราไปที่ Vox นะครับ แล้วอันนี้ไม่ใช้ ใช้แค่เฉพาะ preamp พอใช้ได้ นะ ซึ่งจากไดของมันเนี่ยผมปรับไว้แค่นี้เอง เห็นไหมให้ได้ character ของการปรับสภาพ sound พอเข้าใจนะฮะวิธีการทำปรับเอฟเฟกต์ไม่ว่าคุณจะไปใช้กับตัวไหนก็แล้วแต่จะเป็นเอฟเฟกต์ที่เอาก่อนเข้าเอฟเฟกต์หลัก จะเป็นพวก booster เป็นพวก overdrive เป็นพวกอะไรก็แล้วแต่นะฮะ ตัวต่อไป Two Rock ปรับไว้แค่นี้ฮะตัวต่อไป Marshall ปรับไว้แค่นี้ฮะ ตัวต่อไป Fishman ปรับไว้แค่นี้ก็เริ่มแรงขึ้น ผมลองใช้ Marshall นะครับแล้วก็ใช้กับเอฟเฟกต์เสียงแตกที่ผมปรับไว้ กลับมาที่ไม่ใช้ เสียงก็จะบางลงเห็นไหมบางลง นี่ใช้แค่เฉพาะ preamp ของมันแล้วก็ใช้เสียงแตกของตัวนี้ แต่เมื่อไหร่ปรับเป็นเสียงแตก boost ของตัวไอ้สีม่วงเข้ามาด้วย เสียงมันจะหนาหนาปึ๊กเลย เห็นไหมฮะ เสียงในเอฟเฟกต์ตัวนี้นะฮะปรับไว้อย่างนี้ แห้งๆกว๋องๆ แต่ได้ character ของ sound บางอย่าง พอเหยียบ เสียงแตกแบบ Marshall เข้าไป ได้ยินนะ ปัญหาอีกอันที่ผมอยากจะแนะนำก็คือว่าเวลาเราใช้ เอฟเฟกต์แบบนี้นะครับ ที่มี preamp ของตัวมันเองเนี่ย มีพารามิเตอร์ equalizer ของตัวมันเอง นั่นหมายถึงว่ามันก็เป็นลักษณะแบบ preamp อยู่แล้ว ไม่ว่าเอฟเฟกต์ก้อนไหนก็แล้วแต่ เพราะฉะนั้นในการ ปรับจูนเอฟเฟกต์จาก preamp ภาคนี้เข้าภาคนี้เนี่ย คุณจะต้องหาจุดสมดุลนะครับ ถ้าหาไม่ดีเนี่ย นะเสียงบี้จีระเบิดระเบ้อนะฮะ อันนี้มันเป็น single coil นะ หาจุดสมดุลของมันเวลาผสมกัน แล้วคุณก็จะได้มันออกมาแบบที่ได้ยินนะครับ นะครับ นะครับ ประมาณเนี้ย ก็คงจะเข้าใจ แล้วก็ได้ยินเสียง sound ที่ผมปรับออกมา ให้เห็นจากการแก้ไขปัญหาพวกนี้นะครับ มันยังมีอีกหลายวิธีที่ แต่ว่ามันก็เป็นวิธีหลักๆแล้วล่ะ ในการที่จะให้ ข้อมูลให้ความรู้กันเกี่ยวกับว่า ปรับสภาพแอมป์ ด้วย preamp ไม่ใช่ใช้เสียงจาก preamp เพื่อที่เอาไปเล่นนะครับ ให้เข้าใจซะก่อนนะ พวก preamp พวกเอฟเฟกต์พวกนี้นะใช้ปรับสภาพแอมป์ที่คุณมี ปรับสภาพเสียงของมัน เข้าใจนะ เข้าใจก่อนนะ ไม่ใช่ต้องการเอาตัวนั้นไปใช้งานตรงๆเลย ของมันเองตรงๆเนี่ยนะฮะ อ่ะ นี่ผมตั้งไว้ จากเอฟเฟกต์เดี๋ยวผมให้ฟัง เขาก็ค่อนข้างมีความโดดเด่นในตัวเอฟเฟกต์รุ่นนี้อยู่แล้ว นี่เฉพาะของเอฟเฟกต์นะเสียง clean กับ reverb เสียงก็อยู่ในระดับปานกลางที่ให้ความอิ่มออกมาพอสมควรนะ ก็ไม่แห้งจนเกินไปนะ แต่เมื่อต้องการคุณภาพที่มันต้องการยกระดับขึ้นมาอีกจุดหนึ่งนะครับ ใช้ preamp ปรับสภาพเสียงไม่ใช่ใช้ preamp เพื่อต้องการเสียงมันนะครับ มันถึงเขียนว่า preamp ไงฮะมันไม่ได้เขียนว่า effect <laughs> นึกออกยังนึกออกยัง นะ ถ้าเป็นพวกเอฟเฟกต์เนี่ยมันจะเขียนเลยว่า Boss Effect รุ่นนั้นรุ่นนี้ SD นั่นคือใช้เสียงมัน นะครับเพราะฉะนั้นใน effect multi effect ก็แล้วแต่เอฟเฟกต์ก้อนก็แล้วแต่ถ้ามันเขียนว่า preamp เนี่ย ใช้ปรับสภาพแอมที่คุณใช้งาน ให้มันได้ sound character แบบที่คุณต้องการนะครับอย่าไปหวังเอามันมาใช้งานให้มันเป็นเอฟเฟกต์ มันจะทำงานตรงนั้นได้ไม่ดีเท่า ความสามารถที่มันบ่งบอกเป็น main หลักของมันก็คือมันคือใช้ปรับสภาพเสียง นะ ผมกลับมาที่ Fender ดีกว่าเนี่ย เห็นไหมครับ ไม่ใช้ มันจะมีความอุบๆนะ แม้กระทั่งเร่งโทนสุดก็ตาม แต่ถ้าใช้ปุ๊บเนี่ยมันจะทำให้คุณมีโทนที่กว้างขึ้น นะ นะครับ ขอบคุณมากครับ ปรับสภาพเสียงของแอมนะ preamp นะไม่ใช่ใช้ตัวมันเพื่อที่จะเอาเสียงมัน